ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าสหรัฐกับอิหร่านเขาอาจจะมีในเรื่องของข้อพิพาทข้อขัดแย้งกันถ้าหากใครยังจำกันได้คุณโดนัลด์ทรัมป์เขามีคำสั่งกว่า หนึ่งพัน กว่าคำสั่งเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาเป็นประธานาธิบดีอยู่ที่จะคว่ำบาตรอิหร่าน แต่ว่าล่าสุดในประเด็นนี้อาจจะต้องจับตากันแล้วค่ะว่าสหรัฐนั้นอาจจะมีการยกเลิกคำสั่งในการคว่ำบาตรกับอิหร่านกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของหัวหน้าคณะทำงานของประธานาธิบดีอิหร่าน นายมาฮมุดแวซีนะคะ มีการเปิดเผยค่ะ สหรัฐได้ยินยอมที่จะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทั้งหมดต่อการส่งออกน้ำมันและการส่งสินค้าทางเรือของอิหร่านแล้วรวมทั้งยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางรายของอิหร่านด้วย หลังจากที่มีคำสั่งคว่ำบาตรจากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยคำสั่งคว่ำบาตรนะคะมีประมาณสัก หนึ่งพันสี่สิบ คำสั่งในสมัยของคุณโดนัลด์ทรัมป์จะถูกยกเลิกภายใต้ข้อตกลงดังกล่าว รวมทั้งจะมีการยกเลิกคำสั่งคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงของผู้นำสูงสุดของอิหร่านด้วย อย่างไรก็ดีค่ะยังคงไม่มีการยืนยันนะคะว่าเรื่องดังกล่าวจากทางสหรัฐโดยทางด้านของนายแจ็คซันซีแวนเขาเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ มีการเปิดเผยนะคะว่าทั้งสองฝ่ายยังคงมีเรื่องที่จะต้องเจรจาอีกมาก รวมทั้งมาตรการคว่ำบาตรและข้อผูกพันด้านนิวเคลียร์ที่อิหร่านจะต้องให้สัญญา ขณะที่เจ้าหน้าที่ยุโรปก็มีการพูดคุยเช่นเดียวกันว่า สถานการณ์นี้ยังมีการเจรจาแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปค่ะ โดยสหรัฐแล้วก็อิหร่านนะคะกำลังเจรจาเกี่ยวกับข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดหลังจากที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศถอนตัวจากข้อตกลงดังกล่าว ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนีนะคะ นายไฮโคมาส ก็มีการเปิดเผยเช่นเดียวกันค่ะ อิหร่านและชาติมหาอำนาจยังคงมีปัญหาที่ต้องแก้ไขกันอีกมาก หลังจากที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านกล่าวว่าสหรัฐได้ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทั้งหมดต่ออิหร่านแล้วค่ะ
ก็เป็นประเด็นนะคะที่ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาผันผวนนะคะ ถ้าหากว่าอิหร่านกลับมาส่งออกหรือว่าถูกยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรก็จะทำให้เขาสามารถส่งออกน้ำมันได้อีกครั้งหนึ่งต้องรอจับตาสถานการณ์ด้วยนะคะ